สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเด้อ สวัสดีพี่น้องทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศนะครับเนาะ ที่กำลังรับชมอยู่ทางบ้านหรือที่ทำงานนะครับพี่น้อง นี่ผมก็สิพาพี่น้องออกมาหาแนวอยู่แนวกินคือเก่าครับผม ออกมาช่วงบ่ายๆครับพี่น้อง บ่ายแก่แล้วล่ะ นี่ก็เป็นเวลาประมาณบ่าย 3 แล้วครับผม ว่าสิออกมาตึกแหครับพี่น้อง นี่ได้กระสอบแหมานำ แหถี่ครับผม ว่าสิมาลองเบิ่งห้วยทางหลังนี่ครับ จักสิเป็นจั่งใดครับ สิหมานหรือบ่หมาน จั่งไปลุ้นไปชมนำกันนะครับพี่น้องเนาะ จักสิหว่านได้บ่ดอกครับ ผมก็บ่ทันได้ลงเบิ่งนะ น้ำจักสิเลิกหรือบ่ลึก ถือว่ามาเล่นท่งเล่นนานำกันนะครับพี่น้องเด้อ ถ้าบ่หมานก็ได้ <laughs> เอาบรรยากาศนำกันครับผม ตรงนี้ก็สิเข้าหน้าแล้งแล้วก็สิมีก็เป็นตึกแหละครับพี่น้อง บัดนี้สิได้ลงหนองครับ ลงดูอยู่ดอกบัดนี้ ใส่เบ็ดใส่หนูหยังก็เริ่มสิห่างออกแล้วครับ อันนี้เฮาก็สิเริ่มหากินทางน้ำเด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้หว่านแหครับผม แต่ว่าสิมาลองงมหอยนำครับพี่น้องมื้อนี้ มาเบิ่งว่าสิมีหอยบ่ หอยจูบเนาะครับเนาะ ปกติแล้วห้วยนี่หอยจูบหลายครับพี่น้อง แต่ว่าปีนี้จักสิเป็นจั่งใดเนาะ เพราะว่าน้ำท่วมครับ บางช่วงฝนมาบางหั้น จักสิมีบ่มี ถ้ามีก็อาจจะได้เอาบักหอยล่ะครับพี่น้อง ถ้าตึกแหบ่ได้เนาะ ถ้าน้ำลึกหว่านแหบ่ได้ก็ไปงมบักหอยต่อครับผม ไหนๆก็ได้ออกมาแล้วก็ต้องเอาให้มันได้สักอย่างครับพี่น้อง จั่งค่อยสิเมือเนาะ ได้กับข้าวแลงครับผม ไปลองเบิ่งนำกันนะครับพี่น้องเนาะ นี่ละ ห้วยทางหลังนี่ละ อาจจะบ่ค่อยสะดวกถือกล้องลงไปนำเนาะพี่น้องเนาะ น้ำมันลึกเด้อครับผม อาจจะถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอยู่เทิงฝั่งนี่แหละครับเนาะ ค่อยลุ้นค่อยชมให้กำลังใจผมเด้อครับพี่น้อง ไปครับ ก็มีตาเพิ่นก็มาโทมกันพอดี เพิ่นก็สิออกมาใส่ด่างครับพี่น้อง กางมอง ใส่มอง 3 เส้น 4 เส้น ผมก็นั่งคุยกับเพิ่นอยู่ว่าหั่น เพิ่นก็ว่ายามมื้อเช้าก็ได้มื้อละหีบครับ <laughs> ไปครับพี่น้อง เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาครับผม ไปเบิ่งนำกันครับ สิได้หยังจักแนวบ่มื้อนี้ สิได้หว่านแหหรือว่าสิได้งมหอยครับพี่น้อง ไป พี่น้องครับผม เบิ้งครับ ผมน่าจะได้เปลี่ยนแนวแล้วครับพี่น้อง เบิ้งแล้วน่าจะได้งมหอยครับผม เบิ้งครับผม หอยครับหอยจูบ หอยจูบธรรมชาตินะครับพี่น้องโอ้หลายครับ เอา นี่ ตัวหน่วยใหญ่เลยครับ เอางมหอยกันดีกว่าครับพี่น้อง แนวมันจะได้กินแรงครับผมไป ลุยครับผม เห็นไหมครับพี่น้อง งุ่มไปงุ่มไปก็เห็นครับผม ที่แรกว่าสิลงไปลึกครับว่าลงไปดีกว่า หอยจูบครับ แสดงว่าหอย ขึ้นสูงครับ ขึ้นมา เขามาอยู่ในห้อง เชอรี่กับเจียวอีกดอกครับพี่น้อง ไม่ได้ไปย่างครับผมแดง หอยจูบนี่ตัวใหญ่ๆครับ หลายครับครับพี่น้อง แบบนี้ คืออยู่ครับผม จะได้ไปอ้อมแรงอยู่ดอกเดี๋ยวเพิ่ง เบิ่งนำกันยาวๆเด้อครับพี่น้องเด้อ หลายอยู่ครับพี่น้อง แต่ว่าบางที เอายากจักหน่อย เพราะว่า มีเขี้ยนะผักบุ้งนะครับเนาะ นี่แหละครับของธรรมชาติครับผม บ่ได้เลี้ยงบ่ได้หยังดอก ว่าแต่ดูครับพี่น้องออกมาหาก็ได้อยู่ได้กินนะครับ หอยเชอรี่ก็เอาครับ เป็นลาบครับมื้อแลง โอ้หอยขึ้นฝั่งครับพี่น้อง ขึ้นมา ลงมาต่ำๆเดี๋ยวบ่ใครมี พี่น้องเบิ่งผม พี่น้องเบิ่งผมงมคราวเดียวเด้อครับ ได้อ้อมหนึงแหละครับผม ส่ำนี้ก็แล้วแลงแล้วเด้ครับเดี๋ยว หาอีกจักหน่อยนะพี่น้องเนาะมา หอยเข้าฝั่ง ว่าคันลงไปน้ำเลิกนี่บ่มีเด้อครับ แต่ว่าหัวบ่ค่อยอ้วนปานใดครับ แต่ว่าหน่วยใหญ่ดีอยู่ มันลงหัวก็อ้วนครับ ผมก็สิเลือกเอาต้นไม้ใหญ่แล้วครับพี่น้อง อันใดที่มัน บ่เป็นนั่นผมก็สิ ปล่อย เขาได้ไปใหญ่ต่อ ปล่อยลูบๆไปครับพี่น้อง โอ้ลูบแห้งไป บ่ได้ครับอันตราย เร่งขันซูนแห้งโพดจะ หอยกระตื้นเนาะ เป็นไงครับพี่น้อง เดี๋ยว ผมสิขอ ไล่หาหอยไปเรื่อยก่อนนะพี่น้องเนาะ ยังมาเจอกันทีเดียวตอนกลับด้วยครับผม ตอนสรุปด้วยเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อเป็นการเซฟแบตโทรศัพท์นะครับผม อากาศก็ร้อนเนาะครับไป ยังมาเจอกันครับ ครับพี่น้องครับผม ขึ้นจากหนองแล้วครับ นี่ก็เป็นเวลาประมาณ 4 โมงกว่าๆ แล้วครับพี่น้อง ก็ลงหนองไปประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับเนาะ ได้บักหอยมาหลายเติบครับพี่น้อง หอยจูบเนาะ หอยขม ก็ได้หอยเชอรี่มานำครับ ว่าจะไปลาบนำพอดีละมื้อแลง จักเก้าหน่วย 10 หน่วยนะ เดี๋ยวมาเบิ่งผลงานนำกันครับพี่น้อง นี่ผลงานเฮาครับผม โอ้ หอยมีแต่ใหญ่ๆ เลยครับ มีแต่หัวใหญ่ๆ เลย พู้นครับ เกือบเต็มย่างนะครับพี่น้อง <laughs> ของย่างบ่แม่นหน่วยน้อยๆ เด้อครับผม หน่วยใหญ่ เนี่ยก็ได้ประมาณครึ่งหนึ่งครับ ประมาณครึ่งย่างนี่แหละ นะ ประมาณครึ่งหนึ่ง โอ้ คันเอาไปอ่อมนี่ก็ได้หลายอ่อมอยู่ครับพี่น้อง เนี่ย กินได้หลายมื้อเลยล่ะครับผม หมานอยู่ครับพี่น้อง หมานอยู่ ปานสิบ่มีครับ หอยก็ได้ โอ้ ไม่ได้แท้มันหอยใหญ่ขึ้นมาอยู่ข้างฝั่งครับ นี่นะพี่น้อง หอยธรรมชาติ มีแต่หัวใหญ่ๆ ครับ บัดลงไปลึกๆ น้ำลึกๆ นั่นมีแต่จังซี่ครับพี่น้อง <laughs> แต่บ่ใหญ่ปานใด แต่ว่าหลาย ทั้งลุ่มๆ หม่องหกๆ นี่มีแต่หน่วยจังซี่เลยครับ เป่งๆ เลย ได้แนวอยู่แนวกินแลงนี่เนาะพี่น้องเนาะ ว่าสิมาหว่านแหครับผม เบิ่งแล้ว ผมก็ลงไปย่างเบิ่งอยู่ครับ น้ำก็ประมาณเพียงแอวครับผม ก็หว่านได้อยู่ แต่ว่ามันก็สิล้าเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยเห็นหอยก่อน <laughs> ก็เลยเอาหอยนี่ละ ได้ก่อนก็เอานั่นเนาะพี่น้อง ไปอ่อมแลงครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปหาอยู่หากินแบบบ้านๆ เด้อพี่น้องเด้อ ธรรมดาธรรมชาตินะครับเนาะ ลงห้วยลงหนอง ประมาณอยู่ จังใดเฮาก็จังมาลุ้นมาชมกันคลิปต่อไปนะครับผม ว่าเฮาสิไปหาอยู่หากินแนวใดเด้อพี่น้องเด้อ สิหมานบ่หมานจังใดก็ฝากพี่น้องคือเก่าครับ ก็เป็นกำลังใจคือเก่า กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับพี่น้องเนาะ ผมจะได้มีกำลังใจหาคลิปมาให้พี่น้องได้ชมต่อไปเรื่อยๆ เด้อครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สิแลงแล้วครับพี่น้อง ตะเว็นค่อยแล้ว สิได้ขอตัวเก็บของกลับบ้านก่อนนะครับผม เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับพี่น้อง สวัสดีครับ